โซค่ะ Bespoke เอ ไอ ค่ะ ก็ค่อยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์คนณปัจจุบันมากเลย ใครๆในที่นี้ <laughs> ถ้าสมมติเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่รู้ว่าเรามีอะไรในตู้เย็นบ้าง แล้วก็ชอบประสบปัญหาแบบว่าของเสียโดยที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยก็ซึ่งก้อยเป็นบ่อยแม่ก็เป็นบ่อยที่แบบว่าซื้อของมาให้เยอะไปก่อนหรือบางทีแบบเราไม่รู้ว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี่มันตอบโจทย์คนปัจจุบันมากๆเพราะมันมีเรื่องของสุขภาพอะยิ่งเราอายุเยอะขึ้นบางทีเราคิดว่าอันนี้มันน่าจะอยู่ได้อีกสักสองสามวันแหละ
อืม
แต่จริงๆแล้วมัน มันมันเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์ entertainment ด้วยการที่มันมีหน้าจอที่สามารถแบบว่าเออเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะแบบเชื่อมต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆหรือสามารถฟังเพลงดู YouTube ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์คนปัจจุบันมากๆค่ะก็เลยรู้สึก happy
สักเครื่องไหมคะสักเครื่อง
สักเครื่องไหมคะเดี๋ยวหนูจะกลับไปบอกแม่
เออ
แม่เป็นคนคุมเงินหนูค่ะ
เออ
โอเคฝาก
ค่ะ
เออ
หน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Samsung Bespoke เอ ไอ สำหรับตู้เย็นนะคะก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกคนจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ
อ่ะก่อนเมื่อวานหนังเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
feedback
สุสานคนเป็นเหรอคะก็ดีนะก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกกับเออ มันไม่น่าจะคือพล็อตอะมันคงเหมือนตัวละครแหละแต่มันเอามาตีความในรูปแบบ ที่ค้นลงไปในตัวรสสุคนมากขึ้นแล้วก็น่าจะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆรสสุคนน่าสงสารนะเหนื่อยเหลือเกิน
เออ
ทำไมทำไมไม่ไม่ตายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกอยากให้ทุกคนได้ได้ลองมาดูในเวอร์ชันภาพยนตร์เพราะว่าทุกคนตั้งใจกันมาค่ะ
อย่างเมื่อวานก็มีการคุยกับแฟนคลับหลังจากจบในโรง
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะก็ยังไม่ได้ถามแบบ detail ของแต่ละคนแต่ว่าเท่าที่จาก feedback ก็รู้สึกว่า เออมันเป็นการตีความในอีกมิติหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามัน มิติของหนังหรือว่าวิธีการเล่าอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนจะแปลกเขาเรียกว่าแปลกตาแปลกใจสำหรับหนังผีในยุคใหม่ค่ะ
ร้อยเออคาดหวังร้อยล้านได้ไหม
พี่ต้องเห็นคือมันมีอยู่สามคนเนาะ
เออ
หนูพี่นุ่นพี่แก๊ปกอดออกมาจับมือ
อ่า
อ้าวเราก็ว่าได้นู่นไม่นี่แต่ก็นั่นแหละก้อยว่า ก็มันเป็นเรื่องที่ที่ทุกคน เขาเรียกว่าเข้าถึงง่ายจริงมันเป็นประเด็นความรักแล้วก็มันเป็นความรักที่ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องนี้แม้กระทั่งในแบบช่วงช่วงยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยก็เลยเชื่อว่าทุกคนน่าจะอินก็ก็ขอให้ถึงแล้วกัน
อ่ะขอถามเรื่องนี้หน่อยเมื่อวานที่ก้อยตอบเรื่องทอปในบทสัมภาษณ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
มี feedback จากเขาบ้างได้คุยเขาได้คุยกับเราบ้างไหมหลังจากที่เราตอบคำถามไป
อ๋อพี่ท็อปหมายถึงว่าเขาตอบว่าอะไรอะไรเงี้ยเหรอคะ
ไม่ที่ที่พี่ก้อยตอบในบทสัมภาษณ์ว่า
อ๋อไม่นะไม่ไม่ไม่เขาก็ไม่ไม่ได้ถามอะไรนะคะก็คือพี่พี่ท็อปได้มาดูเมื่อวานด้วยเขาก็เป็นแบบมาแสดงความยินดีเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถามอะไรพี่เต้เขาถามว่า
อ่า อืม
เป็นยังไงคะเป็นยังไงอ๋อ
ก็ ไม่แบบว่าแบบเออได้ได้ดูก้อยตอบแล้วนะอะไรแบบนี้
อ่าไม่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 ค่ะเขาเขาไม่ได้พูดอะไรค่ะก็ชิว
เขา อ๋อเขาก็ไม่ให้กำลังใจเราด้วยเมื่อวาน
ๆเขาน่าจะให้กำลังใจทุกคนเลยค่ะพี่ก็ก็มากันหลายคนค่ะถึงแบบแก๊งเพื่อนๆมากันหลายคนใช่ค่ะ
อ่ะ จริง
เหมือน
จริงๆแบบ คู่แบบเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วการพูดคุย
ชอบมากเลยคู่เราพัฒนาไปถึงไหนแล้วเป็นเพื่อนกันค่ะก้อยกับพี่ท็อปก้อยว่า เคยร่วมงานกันในวัยหนุ่มแต่ไม่เคยเอ่อได้ยังไม่เคยได้เข้าซีนหรือว่าแบบได้ทำการแสดงด้วยกันเลยก็ถามว่ารู้จักกันประมาณหนึ่ง
แล้ว
เป็นกลุ่มเพื่อน
มันเหตุการณ์ไหนทำไมคนถึงคิดว่าแบบว่าเขามาจีบเรา
อ๋
เราเราเรารู้ตัวบ้างไหม
อ จริงๆแล้วแค่เราไปออกรายการด้วยกันเฉยๆค่ะแล้วมันแค่ว่ารายการนั้นน่ะเอาไปดูกันได้นะคะเพิ่มวิวให้เพื่อนชื่อ
อ่า
เออ
รายการเพิ่มเพื่อนแล้วก็แค่ว่า ต้องโทรหาพี่เป้
อืม
แล้วรายการไม่ได้บอกก่อนโดยที่ก้อยต้องโทรถามพี่เป้ว่าพี่ท็อปนิสัยยังไงซึ่งมันไม่แปลกที่อยู่ดีๆสมมติหนูโทรหาพี่อะแล้วหนูเป็นเพื่อนแล้วถามพี่เป้พี่ท็อปนิสัยยังไงเขาเลยถามว่าถามทำไมคนนั้นเขาจีบหรอ
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่าเขาไม่รู้แค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
ใช่คนก็เลยเหมือนแบบ ปั่นกับไอ้แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรแต่จริงๆก้อยว่ามันคือการที่เราโทรหาเขาแล้วเขาเขาคิดไม่ถึงว่าแบบทำไมเราถึงโทรมาวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้วคิดว่าจะลุ้นขึ้นไหมคะถ้าคนเชียร์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นพยานดีกว่า <laughs> ยาวๆแต่ว่าตอนนี้เป็นเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะถามถึง
อ่ะอีกหนึ่งเรื่อง
คอนเทนต์
อีกหนึ่งเรื่องค่ะคะคอนเทนต์
กับ
กับแม่แม่
อาดวงดาวอโยดวงใจ
ยังไงคะ
เออ
ก้อยนัตตี้ดีม
ได้มา featuring กันได้ยังไง
พี่หนูแบบคือยังไม่ on ใช่ไหมแต่ว่านี่เป็นเทปในการถ่ายทำ YouTube ที่หนูมีความสุขที่สุดเทปหนึ่งเลยแล้วหนูแบบเซอร์ไพรส์มากที่ character เราสามคนน่ะใกล้เคียงกันได้อย่างมากขนาดนี้คือ หนึ่งเราไม่ได้นัดกันแต่งตัวแล้วเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดรีมวันนั้นก็ใส่เสื้ออะไรไม่รู้สีสันสดใสแล้วก็เหมือนติดโบแล้วแม่โยก็จะมีความแบบเขาก็จะนิ่งๆเท่ๆแล้วเออแม่ดวงดาวกับแม่ตี้เขาก็จะมีความคล้ายกัน
อ่า เหมือนโคกันมาเลยใช่
เออ
ใช่เหมือนแบบมัน
ไหม
อ่ะใครใครเป็นใครบ้างคะ
เป็น เออแม่ดวงดาวน่าจะเป็นนัตตี้ก้อยเป็นแม่ยง
อ่า อ่า
เออแล้วก็แม่ดวงใจเป็นดรีม
เออ
ซึ่งประเด็นคือ character ในการนั่งรถของแม่แม่ เพราะว่าเพื่อนก้อยไม่ขับรถกันก้อยขับคนเดียวแม่โยอ่ะเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาไม่มีใครขับรถกันเขาขับคนเดียวก็แบบ
อืม อืม
นี่เป็นเหมือนแบบภาพเราอีก หลายสิบปีข้างหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกสนุกมากเลยค่ะแล้วก็แบบได้ไปทำอาหารที่บ้านแม่ๆแล้วก็ได้นั่งพูดคุยกันแบบ
อืม
ปิดรายการแล้วเราก็ยังนั่งกินข้าวกันต่ออะไรเงี้ยรู้สึกดีมากหนูชอบมาก
จริงๆเขา พวกแม่แม่เขาขอคำแนะนำกับการทำคอนเทนต์จากเราไหม
อ๋อ หนูขอเขามา
ไม่แบบการทำคอนเท
อ๋
เออให้เอาแบบ
นต์ YouTube
อ
ตรงใจคุณแฟนอะไรอย่าง
แบบเนี้ยเออ
วันนั้นเหรอคะวันนั้นไม่ได้คุยเชิงคอนเทนต์เลยอ่ะมันจะเป็นแบบว่า
งี้
แม่แม่อยู่ในวงการมาเป็นยังไงบ้างเหมือนได้มานั่งคุยกันว่าแบบแม่แม่อยู่กัน
อ่า
ใช่แม่แม่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะว่าเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งฟังแบบโหสมัยก่อนเขาต้อง มันมี condition ที่ที่เหนื่อยกว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เปิดรูปสมัยก่อนของแม่ให้ดู
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบดีอ่ะได้เหมือนแบบเหมือนได้แบบแม่แม่ในชีวิตเพิ่ม
เป็นจุด
ได้
happy มาก
เริ่มต้นคืออะไรคะจากการที่แบบมีคนเข้าไปคอมเมนต์
คลิปนั้นใช่ค่ะคลิปนั้นที่แม่แม่ไปเป็นช่วงแผ่นดินไหวแล้วแม่แม่ขับรถ
ใช่ขับรถ
ค่ะ
แล้วก็มีคนนึงอะค่ะเขาไปพิมพ์ว่าก้อยนัตตี้ดรีม
เออ
เออ
แล้วก็เลยได้เกิดการคุยกันว่าเอ้ยงั้นเราลองมาออกคอนเทนต์ด้วยกันไหมแค่นั้นเลยแล้วพอไปเจอก็ happy มากสนุกมากๆ
แฟนๆก็เชียร์แบบให้ทำละครสลับร่าง
หรอ หนูอยากเล่นนะ
ใช
เป็นหนึ่ง่เรื่อง
คิดว่าคิดว่าอ๋อสิ่งที่หนูพูดตลอดว่าแบบ อยากให้พรีเซนเตอร์เข้าแม่แม่สามคนน่ะคือหนูรู้สึกว่า
เออ
ดูดูเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันรายการนั้นน่ะแม่แม่พูดถึงความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนกัน
มันเพลินนะ ค่ะ
แล้วหนูนั่งฟังหนูแบบหนูร้องไห้หนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาในระดับเจ็ดสิบปีอ่ะมันมันเป็นเพื่อนเพื่อนต้องเพื่อนแท้อ่ะเพราะว่าแบบมันนานมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบ อินกับความสัมพันธ์แม่แม่
มีคุยกับนัตตี้ดีไหมว่าเนี่ยแหละภาพเรา
เป็นแบบนี้เลย
อนาคต
คือความตลกคือมันเหมือนแม้กระทั่งบีดการพูดแล้วก็เหมือนคือเป็นเป็นพลังงานด้วยแบบดรีมกับแม่ดวงใจดรีมเขาจะชอบนั่งกลางแล้วดรีมเขาจะเป็นแบบเขาจะไม่ค่อยพูดแล้วเขาจะเน้นหัวเราะ
อ่า
เออ
ซึ่งแม่ดวงใจเป็นคนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็คุยกันว่าแบบเออเหมือนมากเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเขามีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนแล้วก้อยก็เป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนเหมือนกันก็ก้อยก็ดีค่ะ
โมเมนต์ไหนมันทำให้เราถึงขนาดแบบร้องไห้ออกมา
เดี๋ยวไปรอดูแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือคือถามความสัมพันธ์ของแม่ๆเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเขาก็พูดว่าการที่เขาเป็นเพื่อนกันมาถึงทุกวันนี้เขาไม่ได้แค่ร่วมสุขอะ
อืม
แต่เขาผ่านความทุกข์มาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นถึงสิ่งนั้นจริงๆว่าว่าเขาคือคนที่อยู่เคียงข้างกันใน ในในทุกๆทุกๆเรื่องที่มันผ่านมาเหมือนเพื่อนเขาเขาพูดว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้เยอะแยะแต่แบบ มันเป็นเพื่อนที่คุณภาพอะแล้วเราอินเดี๋ยวไปรอดู
อืม โอเค
ค่ะ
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 ฝากด้วยนะคะ